สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับผมก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆในซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมมาแบ่งปันกันอ่าเหมือนเดิมนะพี่นะช่วงเช้าอ่าของวันจันทร์นะพี่นะวันนี้วันจันทร์เนาะช่วงเช้าครับผมมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผมเนี่ย เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมเขาเรียกเหมือนจะคล้ายๆเรียกสี่เหลี่ยมกรรมการหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ นะครับผมเป็นเนื้อว่านพิมพ์สี่เหลี่ยม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ สององค์สามร้อยบาทเท่านั้นครับผมสำหรับ ช่วงเช้าของวันจันทร์นี้นะครับผมนี่ นี่ครับผม นะครับรายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สองครับผมนี่อันนี้ก็เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะพี่นะนะ จะเป็นรายการที่สองนะครับผมองค์นี้ นะครับรายการที่สองครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับผมรายการที่สามครับผม นี่ นี่เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับผมรายการที่สามครับผมองค์นี้ นะครับรายการที่สามครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนรายการที่ห้าครับผม นะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนรายการที่ห้าครับผม นะครับมีตอกอ่าโค้ดนะครับผม ลายฐานด้วยนะพี่นะนี่หมายเลขห้าครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นนาคปก หมายเลขหกครับผม เป็นพระนาคปกหมายเลขหกครับผม นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมนี่ พระนาคปกอ่า พ่อท่านจางครับผมวัดน้ำรอบจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมนี่ พระนาคปกครับผมหมายเลขหกครับผมอ่าราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นจอบเล็กอ่าหลวงพ่อไปครับผมนี่ จอบเล็กหลวงพ่อไปน่าจะเป็นรุ่นสามนะพี่นะเขาว่าเขาตอกเลขสามไว้ จอบเล็กครับผม นี่จะเป็นหมายเลขเจ็ดครับผม นะครับผม หมายเลขสามครับผมนี่ตอกว่าหมายเลขสามไว้ นะครับรายการที่เจ็ดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนครับผมนี่ รายการที่แปดเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนครับผม นะครับรายการที่แปดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อหลุนครับผม อ่าหลวงพ่อหลุนเก้ายอดวัดอัมพวันครับผมรายการที่เก้าครับผม ครับรายการที่เก้าครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สิบครับผมเนี่ย เป็นพระปิดตารายการที่สิบครับผม ครับ ครับรายการที่สิบครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับผมนี่ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองเป็นอ่าหลวงพ่อทวดเนื้อว่านลอยองค์ครับผมเนี่ยเป็นแบบว่าพิมพ์กลีบบัวล้อมรอบครับผมเนี่ย แต่เป็นเนื้อว่านนะครับผม เป็นรายการที่สิบสองครับผม นะครับรายการที่สิบสองครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับผม ครับรายการที่สิบสามผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับรายการที่สิบสี่ผมราคาสองร้อยบาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับรายการที่สิบห้าผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม ครับรายการที่สิบหกครับผมราคาสองร้อยบาทครับต่อไปเป็นพระสำเร็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นอ่า เขาเรียกเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเต๋ครับผมนี่รายการที่สิบแปดครับผมเป็นพระผงรูปเหมือน หลวงพ่อเต๋ครับผมรายการที่สิบแปดครับผมรายการนี้ นี่ครับ ครับรายการที่สิบแปดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดครับผมเนี่ย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดครับผมรายการที่สิบเก้าครับผมรายการนี้ นะครับรายการที่สิบเก้าผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบอันนี้เป็นพระซุ้มกอครับผมเนี่ย รายการที่ยี่สิบเป็นพระซุ้มกอครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญนาครูบาเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ เป็นเหรียญนะครูบาชื่นครับผมนี่รายการที่ยี่สิบสองครับผม เป็นเหรียญครูบาชื่นครับผมรายการที่ยี่สิบสองครับผมนี่ นี่ครับวัดศรีดงชัยครับผมจังหวัดเชียงรายปีสองห้าสองหนึ่งครับผมนี่ ครูบาชื่นครับผม รายการที่ยี่สิบสองครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสาม อันนี้เป็นเหรียญนะหลวงพ่อโสธรสองหน้าครับผมรายการที่ยี่สิบสามครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบสามผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมราคาสองร้อยบาทครับต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่ยี่สิบห้าครับผม อันนี้ก็สององค์สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะสององค์สามร้อยบาทครับผมแต่ถ้าองค์เดียวก็สองร้อยบาทนะครับผมถูกใจองค์ไหนก็ชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขติดกับผมได้เลยนะพี่นะ นี่ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขยี่สิบห้าผมราคาสองร้อยบาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ